มาจากมหาชนะชัย
เข้าใจกันจะไปเรียนน้ำกันยังไปเรียน
เอาจังซี่จ้ะ
สามร้อยนั่น
เอาจังซี่
ตั้งไหนอีก
ขออีกห้าสิบบาทได้บ่
กรรมการกรรมการ
นี่เสี่ยวเป๋เสี่ยวมากเสี่ยวเสี่ยวผู้ใหญ่เหนียวเลยนี่
แม่ลูกนะครับสองหมื่นห้า
นั่นอีกเสี่ยวหนึ่ง
เจ็ดพันกูได้ยังจักบาท
บ่ได้ก็ขายเสี่ยวไป
พี่น้องเมื่อที่ได้กันบ่
เสี่ยวมา
อ้าวมัดจำแล้วครับมัดจำแล้ว
บ่เลย เอาเอา นี่เสี่ยวเสี่ยวกันเลยเดี๋ยว
เสี่ยวซื้อกันขายซื้อเสียงขาย
เอ๊ะ
เสี่ยวแน่เลยเสี่ยวแน่แน่นอน
อ๋ออยากได้สองหมื่นแปดพันห้าเขาให้สองหมื่นห้าเอาง่าย
โอ้ยลูกกูก็ทำเด็กคนนี้
ๆยังหาตำแหน่งก่อน มา พี่น้องแดดเนี่ยเด้อทนทนทนเอานิดนึง ลูกผูประมาณ เจ็ดเดือน บรรยากาศช่วงได้เงินหมื่นกันสิคึกคักเลยพี่น้องมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะนะครับนะ ที่ได้หรือไม่ได้
โอ้ยจะจ่ายมันดอกร้อยนึง โอ้ยจะเสียน้ำซุปน้ำนี่นะ
อย่าได้มาฟังกูได้ไหน
เออฟังมือกันละ
นี่
แต่กำลังให้แค่
ขายจะได้เนี่ย
พี่น้องโอ้ยมาทนตัดออกเด้อบาดเลย
คือคนไปเลี้ยงมันดีเลยนี่
โอ้น่าแล้วว่าขายขายแล้วว่าดีตัวคนเลี้ยงซื้อแล้วว่า ถ้าซื้อเนื้อที่ได้ต่ำกว่านี้ยังประมาณนั้น
เจ้าแสนกว่าผู้แล้ว
มาตัว
เจ้าค่าน้ำมันกลัวจะค่าน้ำมันมันบ่ยากหรอก
แพงเลยดิ เอาแปดพัน
เฮ้ยมึงฟังกูได้เขาซื้อไปเลี้ยงนี่
เออว่าเนี่ย
เจ็ดพันห้าขายเขาเขาซื้อหา
แปดพันนั่นเขาให้แล้วแต่กูเสียค่ารถให้มึง มึงบ้าบ่
มึงเอาน้ำกันมันวางไหน ให้แปดพัน
แปดพันแต่ว่ากูเสียค่ารถให้กูให้มึงสองร้อย
ผู้ชื่อผู้ชื่อ
ได้กันพี่น้องพี่น้องเนี่ยมึงส่งล่ะ มันก็ออก reaction จักหน่อยนึง มันเป็นเป็นเสน่ห์นิดๆหน่อยๆนะครับสองอยากได้หมื่นสองพันห้าสูงร้อยสามสิบห้านะครับ นะ ได้หมื่นสอง โอ้หมื่นสามตัวนี้ <laughs> ผมนึกว่าหมื่นสองพี่น้องอืมรอยเลี้ยงซื้อนะครับนะ บรรยากาศ ไป เดี๋ยวสิย่างไป ย่างยาวๆจักหน่อยพี่น้องให้เบิ่ง ให้เบิ่งบรรยากาศทั่วๆไปนะเพราะว่า บรรยากาศวันนี้บ่เห็นมาประมาณ โอ้สองปีสามปีเลยเด้พี่น้อง อืม นางเอกน้อยบ่มาบ่ <laughs> โอ้ <coughs> หา เบิ่งเบิ่งว่านี่ผู้น้อยดีกว่า พี่น้องอาจจะต้องสั้นนะอ่า
ซื้อพอพันซื้อซื้อ
เบิ่งจากพัน
มันบ่ตกลง
ได้บ่เจ็ดพันห้า
บ่ยากดอกรถ
สูงประมาณอ่าเมตรยี่สิบนะครับนะอืมประมาณเจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วมั้งอืมเขาเนาะตุ่มๆนะ เบิ่งจากพัน
ไปทะเลง
ว่าไกลบ่นะ อ๋อพี่น้องเดี๋ยวขึ้นเป็นตัวหนังสือให้นะครับมีการซื้อขายแล้วนะครับนะเท่าไหร่น้องถาม เท่าไหร่จักพัน
กูกันโลด
อ๋อ แป๊บนึงพี่น้อง เบิ่งไงแล้วซื้อจากพัน
โอ้โหจะซื้อเท่าไหร่เด้อ เราสิจ่ายเลย
อันเงินเงินสิเหลือก็สิเอานะ เพราะว่าเงินข่อยมันบ่พอ
คือเงินเราบ่บ่ถ้าเงินลงนี่เหลือเราสิดึงใส่เอาทั้งของ
เออนับ
แป๊บนึงพี่น้องเบิ่งกัน
อันนั้นบ่
พอดีเพิ่นพูดคุยกันอยู่เฮาก็
นับเงินเบิ่งก่อน
บ่ได้บ่สวนนะครับ
นับเบิ่งก่อนแปดพันบ่นี่
โอ้แปดพันอ่ะ
ลุงก็เอาตัวนั้น
ก็ซื้อซ้ำตัว ก็ซ้ำบางว่านนะครับนะบางว่านกับนี่แหละตัวละแปดพันสามตัวผมทายนะครับ อ่ะไปเบิ่งตัวใหม่นะครับคือเป็นตรงซื้อให้นะครับจบเท่าไหร่ เดี๋ยวลองฟ้าทายก่อนเดี๋ยว สิลงเดี๋ยวหาประมาณห้าโมงน่าจะได้ไล่ ไล่สดให้พี่น้องเบิ่งจัก จักหนึ่งชั่วโมงนะครับนะตัวนี้ร้อยสี่สิบห้าพี่น้อง นะอยากได้เจ็ดหมื่นสี่เขาให้หกหมื่นหกเดี๋ยวขึ้นตรงซื้อให้นะครับ เขาตีเป็นคู่พี่น้องถ้าแยกอะ ราคามันยังพันนิ่งนะครับนะ ตีไปคู่นี่ หันขายเจ็ด ตัวหนึ่งสามแปดตัวหนึ่งสามสองนะครับนะ ผมตีเล่นๆไป ร้อยสี่ห้านี่ เดี๋ยวงอ้วนใช่มึงเบิ่งถ่ายเบิ่งถ่าย อืม ร้อยสี่อุ้ย ร้อยสี่สิบ สองสี่สิบสามอ่ะ คู่นี่หกหก นี่ ตัวนี้ดีพี่น้องตัวนี้ดี นี่ร้อยสี่สิบ เจ็ดสี่สิบแปดจุด แดงใหม่ดีครับ อืม อืม เดี๋ยวจบเลยเดี๋ยวผมจะขึ้นไปตรงซื้อให้นะพี่น้อง อืม อืม เนี่ยถ้า ถ้ากัมพูชามานี่ ร้อยนี่เพิ่นมักคักเลยพี่น้อง หาหมื่นกว่านี่ งออก เหลื่อมๆนี่นี่ นี่ต้องถ่ายฮะ อือฮึ ร้อยสี่สิบหกสี่สิบเจ็ด อืมเลยเอาคนละคำ <laughs> ขอกันคนละคำ เออ เออ มาจากอำเภอโพธิ์ศรีนะครับนะบ้านหยังมันช่องเล่งบ้านน้องมา
พอดีไอ้
โอ้ บ้านนายกอันนี้
เราว่า
อันไว้ลืมชื่อนายกแล้ว <laughs> ว่าเมียนายกคนก่อนนายกสายันนะ
สามใบ
เออนายกสายันนะครับโอ้ถ้าเบิ่งอยู่นะครับก็มีโอกาสคิดฮอดอยู่นะครับเด้อนายกสายันนายกคนเก่านะครับ นะ นายกตำบลหนองมาเนาะ ให้มาจากโพสีนะครับบ้านใกล้เรือนเคียง เมื่อก่อนก็ขึ้นอำเภออุทุมพรพิสัยนี่นะครับนะเดี๋ยวนี้เพิ่งก็แยกออกไปนะ ออกไปด้านพุ่นก็เป็นบ้าน